ฟังเกมนี้เนาะมีชื่อเกมว่าเกมนุ่งเคื่องแข็งกันฉะนั้นเกมนี้เนาะเฮามีน้องนักเรียนสี่คนแต่ว่าน้องนักเรียนสี่คนนี่มันบ่ยืนอยู่ซื่อๆเด้อเนาะมือหนีอยู่ซื่อๆแต่ว่าทางผู้ปกครองและก็เสาครูมีหน้าที่เนาะนุ่งเคื่องให้น้องนักเรียนเนาะมาแข่งกันว่าผู้ใดจะนุ่งได้ไวกว่ากันเขาจะมีเสื้อมีสิ้นมีกระเป๋า อันนี้ก็มีเสื้อมีส่งแล้วก็มีกระเป๋าอ่ะเสื้อนี้ต้องนุ่งให้มันอ่ะจดกระดุมเนาะให้ครบทุกอันแล้วก็ใส่ส่งเนาะขอเกาะคักแน่สำหรับกระเป๋าสำหรับกระเป๋าแม่นแม่นแม่นไหพายใส่บาทั้งหลังเด้อแล้วก็เอากล้องนมโปรโมทกับสอหันยัดใส่ในกระเป๋าฮีดซิบคักแน่เนาะคู่ใดที่ว่าเฮ็ดได้ไวกว่าเนาะให้ยกมือขึ้นแล้วห้องคำว่าแย่เนาะถือว่าคู่นั้นหันชนะเพราะว่าสิจับเวลาให้เพียงแต่หนึ่งนาทีเท่านั้นเนาะมีการจับเวลาเอาเป็นว่าตอนนี้ฟังเสียงหมกวีดเด้อเนาะฟังเสียงหมกวีดโดยแม่ละนุ่งให้แต่ว่าให้ผู้ปกครองนุ่งให้เนาะแต่ว่าเสื้อกับนุ่งแบบเก่าเนาะนุ่งซ้อนกันเลยเอาเป็นว่าตอนนี้อ่าเดี๋ยวถามความพร้อมของทั้งผู้ปกครองก่อนเนาะผู้ปกครองพร้อมบ่เนาะที่ว่าจะนุ่งเคื่องให้น้องนักเรียนพร้อมบ่
พร้อมแล้ว
ถ้าพร้อมแล้วเนาะฟังเสียงหมกหวีดเลยเนาะอ่ะหนึ่งสองสามอ่าใส่เสื้อก่อนเนาะใส่จับเวลาเพียงแต่หนึ่งนาทีเท่านั้น
วัยเด็กดื่มไปจะได้
คู่ใดจะชนะในการเล่นเกมนี้เนาะเอาไว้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 นุ่งสิ้นคู่นี้นุ่งสิ้นแล้วคู่นี้นุ่งสิ้นแล้ว
ก็ได้ ใจแล้วดื่มนม
เอาไว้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 
หยุดวัยนี้วัย
ยังเหลือกระเป๋ายังเหลือกระเป๋าไว้ไว้ไว้เอาเข้าถุงเนาะกล้องนมกับสอเม่นเม่นบ่เม่นเม่นเอาเข้าถุง
ดื่มโปรโมทดื่มลองโปรโมทได้
คู่นี้เนาะคู่นี้นุ่งได้ไวกว่าตามมาด้วยคู่นี้เนาะแล้วก็ตามมาด้วยคู่นี้นั่นเองแต่ว่า <laughs> ใส่เบิ้งโอ้ยเราตุ้ยโพดเนาะส่งเขามันโตน้อยเนาะสงสัยน้องดื่มนมแล้วก็กินอาหารที่มีประโยชน์เป็นประจำเนาะโตเพิ่นจึงใหญ่ขนาดนี้เนาะโตหนึ่งแต่ว่าโตบักใหญ่เนาะปานปห้า <laughs> อ้าวของของรางวัลแน่เอาเป็นว่าเกมนี้เนาะเฮาเฮาหลิ่นเพื่อความม่วนเนาะหรือว่าหลิ่นเพื่อความสามัคคีกันระหว่างทางผู้ปกครองสาวครูและก็น้องนักเรียนเอาเป็นว่าเขาจะให้ของรางวัลหมดทุกครูเลยเนาะเพอเกมนี้นี่พิเศษว่าซั่นเด้เนาะเพราะว่ามีผู้ปกครองมาหลิ่นกับเฮาเอาเป็นว่าเกมนี้ขอบขอบใจเนาะก็ผู้ปกครองหลายๆขอเชิญพักผ่อนได้เลยเนาะสำหรับน้องนักเรียนทีมงานของเฮาแก้แก้แก้เครื่องคืน